ท่านขามองยังไงคะ คุณพิชัยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะหาวิธีไปเอาเงินจากทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยมาใช้เพื่อที่จะไปเติมสภาพคล่องให้สินเชื่อกับคนในชนบทอะไรแบบนี้ค่ะ
เอ่อตรงนี้เนี่ยนะขออภัยที่ผมต้องบอกว่ามันเป็นการแสดงอาการชัดเจนว่าคุณพิชัยเนี่ยไม่ได้เข้าใจ
อืม
ไม่ได้เข้าใจกลไกเนี่ยนะฮะของการบริหารเศรษฐกิจเนี่ยและบทบาทของแบงก์ชาติและทุนสำรองเนี่ยนะฮะคือพูดง่ายว่ายังคิดแบบชาวบ้านอยู่
อืม ค่ะ
ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าไอ้ทุนสำรองอันนี้เนี่ยเขามีเอาไว้เนี่ยเพื่อเอาไว้บริหารงานเนี่ยนอกประเทศเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุที่ว่าทำไมแบงก์ชาติต้องเอาไปลงทุนนอกประเทศก็เพราะว่าอย่างนี้ครับถ้าเกิดเอาทุนสำรองอันนี้เอามาใช้ภายในประเทศเนี่ยมันจะคุมปริมาณเงินไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
นะฮะมันจะกลายเป็นว่าเอาเอาเรียกว่าเอาแพะมาชนแกะ
ค่ะ
อย่างที่คุณพิชัยกับพยายามคิดเนี่ยนะฮะ
อืม
มันจะคุมปริมาณเงินไม่ได้เลยมันจะกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ไอ้ปริมาณเงินเนี่ยนะฮะมันมันจะต้องนับไอ้ตัวไอ้ทุนสำรองนี่เข้าไปด้วยนี่นะฮะแบงก์ชาติก็กลายเป็นจะต้องดูดเงินออกมหาศาลขึ้นดอกเบี้ยอีลุงตุงนังไปหมดเลยแล้วไอ้การที่คุณพิชัยไม่ได้เข้าใจอย่างแท้จริงอย่างนี้เนี่ยนะแล้วออกมาพูดเนี่ยนะฮะมันนอกจากแสดงว่าแกไม่ได้เข้าใจจริงแล้วเนี่ยมันยังสะท้อนเนี่ยมันทำให้ทำให้ไอ้ไอ้นักลงทุนต่างประเทศนักวิเคราะห์ต่างประเทศพวกแบงก์ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะรัฐมนตรีคลังคิดจะอะไรแล้วเดี๋ยวอยู่ดีๆจะเที่ยวล้วงเอาไอ้ทุนสำรองของประเทศของเราเนี่ยไปใช้แบบอีลุ่ยช่วยแฉกเนี่ยผมคิดว่าแกก็คงคือคือคืออย่างที่ว่าเนี่ยพอคนไม่เข้าใจเนี่ยก็นึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะมันมีเงินอย่างเงี้ยแล้วทำไมจะไม่เอามาเอามาใช้นะฮะเอ่อมันมันเป็นเงินตัวเลขที่เห็นเห็นอยู่นะนะฮะแล้วในแง่ของคุณพิชัยเนี่ยแกก็อยากจะให้แบงก์เนี่ยมีการปล่อยสินเชื่อให้กับธุรกิจซึ่งก็คล้ายๆก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
อืม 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 อืม
ปัญหาเวลานี้คือในเรื่องของความเสี่ยงแบงก์พาณิชย์เนี่ยเราต้องคุยกับแบงก์ว่าเอ้ยทำยังไงเนี่ยเราจะปรับไอ้เนี่ยฮะไอ้เรื่องของไอ้ credit score เนี่ยที่มาจากเครดิตบูโรเนี่ยเราจะใช้มาตรฐานให้มันให้มันให้มันต่ำลงสักหน่อยหนึ่งได้ไหมเป็นการชั่วคราว
อืม อืม
เราเราจะให้บรรษัทค้ำประกันสินเชื่อรายย่อยเนี่ยค้ำประกันโครงการใหม่ๆที่ดีเนี่ยนะฮะในสัดส่วนที่สูงขึ้นมันเป็นการชั่วคราวได้ไหม
อืม
ไอ้เนี่ยต้องตั้งโจทย์แบบนี้มากกว่าไม่ใช่ว่าไปคิดว่าเวลาเนี่ยขาดสภาพคล่องเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติต้องลดดอกเบี้ยเพื่อเพิ่มสภาพคล่องอะไรอันนี้อันนี้คิดผิดทางผิดทางทั้งเพเลยครับ
อืม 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 แต่ แต่ตอนนี้ถ้าดูแล้วทาง เอ่อ ท่านให้คะแนนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ผมว่าผมให้คะแนนศูนย์เลย
ศูนย์เลยเหรอคะ? อืม
เออเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะไปวุ่นวายอะไรทำไอ้ไอ้เนี่ยตั้งไอ้ไอ้ไอ้กองทุนวายุภักษ์เนี่ยผมว่าเอาไอ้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 ทรัพย์ของแผ่นดินเนี่ยไปใช้
อืม
นะไปอุดหนุนเพื่อจะดึงนักลงทุนต่างเข้ามาแล้วก็อีกอย่างนึงคือเราก็บอกว่าควรจะต้องมีการแก้ปัญหาลูกหนี้ เอ็น พี แอล เนี่ยลูกหนี้ที่มีปัญหา
อืม
ไม่สามารถชำระคืนหนี้ได้
อืม
แล้วแก้เนี่ยให้มันตรงจุดนะฮะคือต้องมีการแฮกคัตลดลดยอดหนี้ให้อย่างแท้จริง
อืม
เปล่าแกก็ปรากฏว่าเราพูดไปแล้วเนี่ยห้าเดือนก็ไม่ยอมทำจนในที่สุดพอมาเริ่มทำเนี่ยก็ก็ทำโดยลักษณะที่ว่าพยายามจะจัดโปรแกรมให้ออกมาแล้วเนี่ยเป็นการดูแลผลประโยชน์ของแบงก์พาณิชย์มากกว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยผมว่าผมให้คะแนนศูนย์
อืม